สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักละมุดสาลี่เวียดนาม หรือละมุดยักษ์สาลี่เวียดนามนั่นเองครับผม ละมุดยักษ์เวียดนามนี้มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศเวียดนามครับ แล้วก็คนไทยได้นำเข้ามาปลูกหลายปีแล้วครับผม ในประเทศไทยเอง ละมุดเวียดนามเป็นหนึ่งสายพันธุ์ในละมุดยอดนิยมณปัจจุบันนี้ที่คนไทยนิยมปลูกเป็นไม้ผลประจำบ้านหรือปลูกเชิงธุรกิจครับผม เพราะว่ามีผลขนาดใหญ่ รสชาติหวานกรอบเนื้อไม่เละ กินแล้วยังชื่นชอบติดใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายครับผม ซึ่งทางสวนเราปลูกละมุดเวียดนามนี้เป็นไม้ผลเสริมของสวนครับ แต่เป็นตัวเสริมที่ว่าใครหลายคนเห็นแล้วให้ความสนใจเป็นอย่างดีครับผม เรามาดูลักษณะผลกันครับ ผลบอกเลยว่ามีขนาดใหญ่ครับผม ใหญ่ ถ้าลูกใหญ่ๆก็ประมาณสามผลต่อกิโลครับผม รองลงมาก็ประมาณสี่ผลต่อกิโลครับ ตัวผมเองก็เคยกินละมุดมาหลายสายพันธุ์แล้ว แต่ขอบอกเลยว่าละมุดสายพันธุ์นี้เป็นละมุดสายพันธุ์ที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลยครับ ลักษณะต้นพันธุ์ต้นนี้นะครับ ที่ผมซื้อมานำมาปลูกจะเป็นลักษณะแบบทาบกิ่งครับผม หลังจากเราปลูกไปแล้วประมาณ สี่ ปีนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะให้ผลผลิตครับผม ก็รสชาติก็ดี ชื่นชอบครับ ทุกคนในบ้านกินแล้วถูกอกถูกใจครับผม แล้วก็ลักษณะการติดผลนั้นเขาก็จะติดแบบดกปีเว้นปีนะครับ อันนี้ผมพูดความจริงนะครับ ไม่ได้โกหกครับ เขาจะติดเป็นดกแบบปีเว้นปี แล้วก็ลักษณะการติดผลเนี่ย เขาก็จะเริ่มออกดอกในช่วงที่จะเข้าฤดูหนาว แล้วก็จะสุกอีกทีก็ในประมาณช่วงพฤษภาคมของอีกปีถัดไปครับผม ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ แปด เดือนโดยประมาณครับผม ต้นละมุดเวียดนามนี้เป็นไม้ชอบแดด สามารถเจริญเติบโตได้ดี ในสภาพดินร่วนปนทรายไม่ชอบน้ำขัง แล้วการติดผลนั้นก็จะติดเยอะขึ้นตามอายุต้นของละมุดครับผม เรามาดูวิธีการขยายพันธุ์ของต้นละมุดเวียดนามครับ โดยหลักๆแล้วจะนิยมอยู่สองประเภทคือแบบทาบกิ่งและแบบเสียบยอดครับ ข้อนี้ผมขอเสริมให้นะครับ โรคที่ต้องระวังในช่วงที่ผมปลูกมาตั้งตั้งแต่ติดผลเนี่ยครับ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือให้ระวังหนอนเจาะลำต้นครับ โรคอื่นไม่ไม่น่ากลัวไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับ ก็รดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยปกติ สิ่งที่ต้องพึงระวังที่สุดก็คือระวังอย่าให้หนอนหรือว่าอะไรไปเจาะลำต้นเขาครับ ผมขอฝากช่องผมด้วยนะครับ สวนศรีนาไม้ผลปกติหลักๆแล้วเราปลูกไม้ผลยืนต้นและไม้ป่าเศรษฐกิจครับผม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เราเริ่มมีการทดสอบปลูกไม้ผลยืนต้นเมืองหนาวแล้วครับ ไม้ผลหลักของเราก็จะเป็นพวก มะม่วง ลำไย มะยงชิด และอย่างอื่นเสริมอีกมากมายอีกประมาณ สิบ ชนิดครับผม ปกติแล้วเราลงคลิปทุกวันอังคารครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ถ้ากดติดตามแล้วช่วยกดเลือกทั้งหมดเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดสำหรับการอัปเดตคลิปครับ ส่วนในการตัดต่อคลิปก็ผมก็จะใช้การตัดต่อคลิปแบบศิลปะครับผม ฉากวิวสวยๆที่คุณเห็นนั้นเป็นวิวทิวทัศน์นั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใน หมู่บ้านผมแหละครับ ในช่วงท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็จะนำละมุดสาลี่ยักษ์ มาฝากว่าคุณก็จะเห็นว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ สามารถดูกันได้เลยครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ สามารถเขียนแสดงความคิดเห็นหรือคำถามใต้คลิปได้เลยครับ ผมว่างจะเข้ามาตอบให้ครับ ยินดีตอบทุกคำถามครับผม นี่ครับคุณก็จะเห็นชัดเจนเลยครับว่าละมุดสาลี่ยักษ์เมื่อเทียบกับ ปลากระป๋องกระป๋องนี้แล้วจะมีขนาดขนาดไหน เทียบกันออกมาให้เห็นจะๆเลยครับ รวมทั้งกำปั้นผมด้วยนะครับ ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง สวนศรีนาไม้ผล เราก็จะมุ่งมั่นทำคลิปต่อไปครับ ฝากด้วยครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกครั้งครับ